หนูชื่อพลอย เด็กสาวอายุ 22 ปี เพิ่งเริ่มทำงานที่บริษัทของคุณธันวา หนูเป็นคนสดใสร่าเริง ขี้เขินแต่มีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัว พี่ธันวา เจ้านายของหนูอายุ 30 ปี หน้าตาดี บุคลิกสุขุม ใจดี มีแฟนอยู่แล้ว เขาชื่อว่าพี่เกด พี่เกดเขาเป็นคนสวยเรียบร้อย แต่ค่อนข้างห่างเหินกับพี่ธันวาช่วงหลัง หนูจำได้ดี วันแรกที่หนูเข้าก้าวไปในบริษัทนั้น หนูมองเห็นพี่ธันวาเดินมา สูงสง่า ใส่เสื้อเชิ้ตสีอ่อนๆ รอยยิ้มอบอุ่น จนทำให้หนูยืนอึ้งไปเลย ชื่อพลอยใช่ไหมครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่ธันวาบอกด้วยเสียงนุ่มๆ แล้วเอื้อมมือมาจับไหล่หนูเบาๆ แค่นั้นเองค่ะ ทำให้หัวใจหนูเต้นแรงแทบลืมลมหายใจกันเลยทีเดียว งานกองโตทำให้หนูกับพี่ธันวาได้ทำงานร่วมกันบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น หนูมักจะโดนเรียกเข้าไปในห้องทำงานของเขาเพื่อจัดการเอกสาร หรือทำโปรเจกต์พิเศษต่างๆ บางทีพี่ธันวาก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ๆ ก้มดูงานที่หนูทำ กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมเขา กับลมหายใจที่ลดรินอยู่ข้างแก้ม ทำเอาหนูตัวแข็งทื่อ ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ต้องเกรงใจนะพลอยทำดีแล้ว เขาพูดพร้อมกับเอานิ้วเคาะหัวหนูเบาๆ หนูยิ้มเขินแทบแย่ วันนั้นบริษัทจัดงานเลี้ยง หนูดื่มไปนิดหน่อย พี่ธันวาเห็นเลย อาสาไปส่งหนู บนรถบรรยากาศเงียบสงัด มีแค่เสียงหัวใจของเราทั้งสองที่ดังจนหูตัวเองได้ยิน ตอนที่หนูเกือบหลับ พี่ธันวาก็เอื้อมมือมาปัดผมที่ปกหน้าของหนูออกเบาๆ และกระซิบว่า ทำไมน่ารักจัง หนูลืมตาขึ้นมาสบตาเขา ใกล้มาก ใกล้จนหายใจไม่ออก แต่พี่ธันวาก็ข่มใจหยุดตัวเอง แล้วก็พาหนูกลับห้องอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากวันนั้นหนูกับพี่ธันวาก็ยิ่งเหมือนมีบางอย่างในอากาศระหว่างเรา เวลาประชุมสายตาเขาจะเผลอมองมาที่หนูบ่อยๆ เวลาหนูเหนื่อยเขาก็จะแอบส่งขนมหรือเครื่องดื่มมาให้ บางทีตอนเดินสวนกันในทางแคบๆ แขนเขาก็จะเสียดสีกันเบาๆ หนูรู้ตัวดีค่ะว่ากำลังเผลอใจไปให้เขาทุกวัน แต่พี่ธันวาเองก็ดูเหมือนกำลังจะสั่นไหว ไม่แพ้กับหนูเหมือนกัน หนูได้ยินมาว่าพี่เกดกับพี่ธันวาเริ่มมีปัญหากัน เขาห่างเหินกันมาเนิ่นนานแล้ว และมีคนใหม่ที่เธอสนิทใจด้วยมากกว่า วันหนึ่งพี่ธันวาเรียกหนูเข้าไปในห้องทำงาน พลอย เขาเริ่มพูดก่อนจะถอนหายใจเบาๆ พี่เลิกกับเกดแล้วนะ ภรรยาสุดที่รักของพี่ หนูนั่งนิ่งใจเต้นแรง ไม่แน่ใจว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจดี แล้วพี่ธันวาก็เอื้อมมือมากุมมือหนูแน่นๆ สายตาเขาจริงจังจนหนูต้องกลืนน้ำลาย จากนี้ไปพี่ขอแค่พลอยได้ไหม หลังจากนั้นหนูย้ายมาอยู่ที่คอนโดครับพี่ธันวา เรามักจะทำอาหารเย็นด้วยกัน พี่ธันวาจะยืนซ้อนหลังหนูหั่นผักตลอด แล้วก็มีไอ้จ้อนงูอนาคอนดาของเขา ที่รู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลังของหนู ไปมาไปมาทำให้หนูตอนกำลังหั่นผัก รู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะ สติหนูมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ มือใหญ่ๆของเขาโอบเอวหนูแน่น แล้วเวลาหนูเผลอทำหน้า เงอะงะ พี่เขาก็จะก้มลงมากระซิบข้างหู น่ารักเกินไปแล้วนะ ค่ำคืนหนึ่งหลังจากมื้อค่ำเรานั่งดูหนังด้วยกันบนโซฟา ตอนที่หนังจบพี่ธันวาก็โน้มตัวลงมา แนบหน้าผากกับหนู แล้วก็ไล่จมูกเบาๆที่แก้ม ก่อนจะกดจูบลงเบาๆที่ริมฝีปาก มันละมุนอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก เช้าวันหนึ่งพี่ธันวาพาหนูไปเดินสวนสาธารณะ กลางบรรยากาศอบอุ่น เขาหยิบกล่องกำมะหยี่เล็กๆออกมา พลอย มาเป็นเจ้าของหัวใจของพี่อย่างเป็นทางการได้ไหม หนูน้ำตาไหลพราก พยักหน้าแรงๆ พี่ธันวาสวมแหวนแบบเรียบง่ายที่นิ้วนางข้างซ้ายของหนู แล้วก็กอดหนูแน่นๆท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆ จากเด็กสาวที่เคยแอบชอบเจ้านาย อย่างเงียบๆวันนี้ได้ก้าวมาเป็นคนที่พี่ธันวารักหมดหัวใจ หลังจากที่เราจัดพิธีเล็กๆท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทเรียบร้อย หนูกับพี่ธันวาก็พากันกลับมาที่คอนโด แล้วตกแต่งห้องใหม่ด้วยกัน ทันทีที่เปิด ประตูห้องลง พี่ธันวาก็กอดหนูแน่น จากด้านหลัง วันนี้หนูสวยที่สุดในโลกเลยรู้ไหม เสียงพี่เขากระซิบข้างหูเบาๆ หนูยิ้มเขิน ตัวร้อนแผ่ว เหมือนจะลอยได้ พี่ธันวาหมุนตัวหนูเข้าไปหาเขาและจ้องตากันแบบไม่ละสายตา หนูมองเห็นความรักเต็มตาเขา อ่อนโยนอบอุ่น แต่แฝงไปด้วยแรงปรารถนาที่ซ่อนลึก ริมฝีปากอุ่นๆของพี่เขาประทับลงมาอย่างช้าๆ อ่อนหวานจนหนูเผลอหลับ สัมผัสจากเขาเบาๆตรงมุมปาก แล้วเลื่อนมาแนบที่ริมฝีปากเต็มๆ นุ่มนวลแต่ร้อนแรงอย่างน่าใจหาย มือใหญ่ๆของเขา ลูบแผ่นหลังหนูเบาๆผ่านชุดเจ้าสาวสีขาว หนูตัวสั่นนิดๆ แต่ด้วยความรู้สึกที่มีมันไม่เคยสัมผัสมาก่อน หนูของพี่สวยที่สุดในโลกเลยนะ พี่เขากระซิบพร่าก่อนที่จะลูบ เบาๆแล้วค่อย ปลดทีละชุดนิดๆ ก่อนที่จะ สบตาหนูอย่างช้าๆ ใจหนูเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา ทุกสัมผัสของพี่เขาอ่อนโยน เหมือนกลัวว่าหนูจะเจ็บ เขาประคองหนูแนบอกก่อนที่จะนำริมฝีปาก มาประกบกัน ไล่ยาวไป ลมหายใจอุ่นๆก่อให้เกิดความสั่นไหว ตัวหนูก็ห้ามใจไม่ได้ ค่ำคืนนั้นเราเริ่มกันด้วย พี่ธันวาปรนเปรอหนูด้วยความรักและความใส่ใจ ไม่มีความรีบร้อนมีเพียงสัมผัสละเมิด ละเมียดละไมที่ทำให้หนูรู้สึก เหมือนว่าเป็นเจ้าหญิงที่ถูกรักอย่างที่สุด